สวัสดีครับ อยู่กับผม Artistic Gamer นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะพามาดู 10 อันดับเซิร์ฟจีนนะครับ ว่าเขาเนี่ยนิยมเล่นตัวอะไรกันบ้าง เซิร์ฟจีนอันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟหลังๆนะครับ ซึ่งพลังเนี่ยก็อาจจะไม่สูงมากนะ พลังอันดับสูงสุดของเซิร์ฟนี้เนี่ยก็พอๆกับอันดับต้นๆของเซิร์ฟเอเชียเราเลยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ที่ผมเข้าไปเล่นเนี่ยก็เข้าไปเล่นตอนที่เซิร์ฟเอเชียเขาเพิ่งมาเปิดใหม่ๆนะครับ อันดับ top 20 ของเซิร์ฟนี้เนี่ยพลังก็จะอยู่ประมาณ 13 ล้านถึง 20 ล้านนะครับ อันนี้คือสูงสุดแล้ว ส่วนของเซิร์ฟไทยก็ถือว่าสูสีนะครับ เพราะว่าตามมากันติดๆเหมือนกัน แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้พามาดูพลังนะครับ ผมจะพามาดูการจัดรูปแบบทีมนะครับของเซิร์ฟจีน ว่าเขาจัดตัวละครกันแบบไหนนะครับ และเขานิยมใช้ตัวละครไหนมากที่สุด เพราะว่าในเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาก็อัปเดตไปไกลกว่าเราถึง 1 ปีนะครับเขาจะมีตัวละคร SSR ตัวใหม่ๆเนี่ยถึง 13 ตัวนะครับที่ในเซิร์ฟเอเชียเราเนี่ยยังไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในอันดับกันดีกว่านะครับว่าใน 13 ตัวนี้เนี่ยเขานิยมใช้ตัวละครไหนมากที่สุดนะครับไปดูอันดับแรกกันเลยดีกว่านะครับพลังอยู่ที่ 21 ล้าน8แสนครับส่วนมากก็จะเป็นกรอบแดงเกือบหมดเลยนะครับจะมีกรอบทองอยู่แค่ตัวเดียวก็คือปู่บอมนั่นเอง ส่วนดาวม่วงเนี่ยก็จะปั้นกันเกือบสุดทุกตัวนะครับโดยทีมนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยยุงแดงร่าง2นะครับปู่บอมอัศวินขับเคลื่อนทัตสึมากิร่าง2ซุยริวแล้วก็โซนิกร่าง2นะครับโดย combo ของทีมนี้เนี่ยก็จะใช้ skill ของปู่บอมเป็นหลักนะครับปู่บอมเนี่ยก็จะช่วยกางโล่ให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับเพื่อลด damage ที่ได้รับลง เพราะว่าตัวละครหลังๆเนี่ยมันมี damage ที่ over มากนะครับถ้าไม่มีปู่บอมเนี่ยโดนตีทีเดียวก็ตายแล้ว อย่างเช่นโซนิกนะครับตัวนี้เนี่ยก็มี damage ที่แรงมากๆนะครับและ skill เขาเนี่ยก็ใช้ง่ายที่สุดด้วย โดย skill ulti ของโซนิกเนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 600%บวก 60% HP ของศัตรูนะครับถ้าสมมุติศัตรูมีเลือด 10 ล้านนะครับบวก 60% เข้าไปเนี่ยก็ 6 ล้านแล้วนะครับแต่ 60% นี้เนี่ยจะต้องไม่เกิน damage 600%ของโซนิกนะครับไม่งั้นตีบอส2ทีก็ตายแล้วนะสมมุติถ้าโซนิกเนี่ยมันมี damage แค่ 200,000นะครับไอ้ที่ 6 ล้านบวกเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเหลือแค่ 200,000นะครับพอเอามาบวกกับ skill หลักเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมด 400,000 นั่นเองสำหรับรายละเอียด skill เนี่ยผมก็รีวิวแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับก็สามารถไปหาดูคลิปเก่าๆในช่องผมได้นะส่วนตัวนี้เนี่ยมันดียังไงอารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับหน้ากากหวานนั่นแหละครับสามารถเอาไปเล่นได้ทั้งโหมดตีบอสแล้วก็โหมด PVP สำหรับโหมด PVP เนี่ยทุกครั้งที่มันกด ulti นะครับมันสามารถเก็บศัตรูได้1ตัวเลยถ้าไม่มีโล่ปู่บอมนะครับหรือว่า skill ฟื้นคืนชีพแต่ขนาดว่ามีโล่ปู่บอมช่วยเนี่ยโซนิกก็ยังตีเข้านะครับก็เรียกได้ว่า damage มันเนี่ยแรงมากๆและอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นตัวที่มีความเร็วเร็วที่สุดในเกมนะครับเพราะว่ามันมี skill buff ตัวเอง 15% มันก็เลยจะได้ตีก่อนตัวอื่นเสมอนะครับเรียกได้ว่าความเร็วเนี่ยไม่เป็น2รองใครแน่นอนเพราะฉะนั้น combo ทีมนี้เนี่ยก็จะใช้โซนิกในการเปิดก่อนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตามด้วยทัตสึมากิร่าง2ซึ่งทัตสึมากิร่าง2เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่โกงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับและทุกคนเนี่ยจะต้องมีตัวนี้เพราะเจ๊แกเนี่ยสามารถสร้างสถานะสนามพลังให้กับศัตรูทุกตัวนะครับสถานะสนามพลังเนี่ยก็ไม่ใช่เบาๆนะครับโดนทีนึงเนี่ยก็ครึ่งหลอดแล้วแค่เจ๊แกคนเดียวเนี่ยก็สามารถจัดการกับศัตรูได้ทั้งทีมนะครับและเจ๊แกยังมีฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 50% นะครับเมื่อถูกโจมตีซึ่ง skill นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับมันไม่ได้ฟื้นฟูแค่ครั้งเดียวเพราะว่ามันฟื้นฟูทุกครั้งที่โดนโจมตี ตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นตัวที่โกงที่สุดในโหมด real time นะครับตีเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ตายสักทีตีกี่ทีเนี่ยเลือดมันก็เด้งขึ้นมาเต็มหลอดตลอดเลยนะครับแต่ในโหมดธรรมดาเนี่ยสามารถฆ่าได้ด้วย combo คู่นะครับของทัตสึมากิแล้วก็อัศวินขับเคลื่อน ซึ่งอันดับ1 top เซิร์ฟเองเนี่ยเขาก็ใช้ combo คู่นี้เหมือนกันนะครับวิธีใช้ combo คู่นี้เนี่ยก็จะให้ทัตสึมากิสร้างสถานะสนามพลังใส่ศัตรูทั้งทีมก่อนนะครับอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันก็จะคอยเก็บ stack นะครับทุกครั้งที่สถานะสนามพลังทำงานเนี่ยอัศวินขับเคลื่อนก็จะได้มา1 stack โดยทุกๆ1 stack เนี่ยจะบวก damage เข้าไป 240% นะครับและสามารถเก็บได้สูงสุดถึง4 stack นะครับพอครบ4 stack แล้วเนี่ย damage ของอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันก็จะแรงมากๆนั่นเองแต่ความแรงที่ได้มาเนี่ยจะแลกกับความเร็วที่ลดลงถึง 90% นะครับอาจจะฟังดูเหมือนข้อเสียนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นข้อดีนะเพราะถ้าอัศวินขับเคลื่อนได้ตีทีหลังสุดเนี่ยมันก็จะมีเวลาในการเก็บ stack นั่นเองแต่ข้อเสียจริงๆของมันก็คือมันอาจจะไม่มีพลังเหลือพอให้อัศวินขับเคลื่อนได้ใช้นะครับในรอบสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกแบบวิธีการหักพลังงานของอัศวินขับเคลื่อนมาใหม่นะครับทุกครั้งที่สถานะสนามพลังทำงานนะครับมันจะหักพลังงานไปครึ่งหลอดพอครบ4ครั้งเนี่ยก็จะเท่ากับพลังงาน2จุดนั่นเองสรุปก็คือไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับกับการเก็บ stack แล้วก็การใช้พลังงานของอัศวินขับเคลื่อนสำหรับอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยผมแนะนำว่าทุกคนจะต้องมีนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถจัดการทัตสึมากิร่าง2ได้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการจัดการทัตสึมากิร่าง2เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะครับก็ลองไปหาดูกันได้นะครับโดยคลิปเนี่ยจะมีชื่อว่า combo ทีมที่สามารถกระทืบทัตสึมากิร่าง2ได้นะครับถ้าเอามาพูดในนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเพราะว่ารูปแบบการโจมตีของอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันอธิบายให้เข้าใจได้ยากนะครับก็มาต่อที่ตัวต่อไปดีกว่านะครับกับซุยริวซุยริวเนี่ยมันก็เป็นตัวเก็บ stack ชาร์จ damage เหมือนกับอัศวินขับเคลื่อนเลยนะครับแต่การเก็บ stack ของซุยริวเนี่ยจะเป็นการเก็บ stack จากโล่นะครับที่ผมแปลมาเนี่ยมันก็เป็นโล่ทนทานนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเอามาใช้กับปู่บอมได้ด้วยนะครับเพราะถ้าเอามาใช้ด้วยกันไม่ได้เนี่ยในเซิร์ฟจีนเขาก็คงไม่เอามาเล่นคู่กันนะครับซุยริวเนี่ยก็จะโจมตีเป็นแนวนอนนะครับใส่ศัตรูแถวหลังทั้ง3ตัวสามารถสร้าง damage ได้สูงสุดอยู่ที่ 440% เป็นตัวล้วงหลังที่มี damage ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ยังมี skill ป้องกันที่ค่อนข้างถึกด้วยก็มาตอนที่ตัวที่6นะครับกับยุงแดงร่าง2นั่นเองตัวนี้เนี่ยก็จะมี skill ulti ที่ค่อนข้างแรงนะครับอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับโซนิกหรือว่าหน้ากากหวานนั่นเองแต่ถึง skill ulti เนี่ยจะแรงสู้โซนิกร่าง2ไม่ได้นะครับแต่ skill ธรรมดาเจ๊แกเนี่ยแรงที่สุดในเกมนะครับโดย damage สูงสุดของ skill ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 360% เลยนะครับเรียกได้ว่าแรงกว่า skill ulti ของ SSR หลายตัวเลยนะครับและเจ๊แกเนี่ยไม่ได้ตีแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะเจ๊แกเนี่ยมี passive ไล่ตีซึ่งสามารถไล่ตีได้สูงสุดถึง4ครั้งนะครับโดยครั้งที่4เนี่ยจะแรงที่สุดนั่นเองก็เลยเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับในโหมด PVP แค่ไล่ตีธรรมดาเนี่ยก็สามารถจัดการศัตรูได้แล้วนะครับแถมไม่ต้องใช้พลังงานด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น passive นั่นเองมันก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่คนนิยมเล่นกันและนี่ก็คือทีมอันดับ1ของเซิร์ฟจีนะครับรอไปถึง6นาทีเลยนะครับและอีก9อันดับผมจะไม่รอเป็นชั่วโมงเลยเหรออันนี้พอดีมันเป็นทีมแรกนะครับผมก็อาจจะอธิบายละเอียดไปหน่อยเดี๋ยวเราก็มาดูทีมที่2กันบ้างดีกว่านะครับโดยทีมที่2เนี่ยตัวที่ซ้ำมานะครับก็จะมีอยู่3ตัว ได้แก่ซุยริวนะครับยุงร่าง 2 แล้วก็ทัตสึมากิร่าง 2 นะครับโดยทีมนี้เนี่ยเขาก็ใช้ skill core หลักเป็นเกโลเกโลนะครับโดยเกโลเกโลเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับแล้วก็บล็อกพลังชีวิตของฝั่งตรงข้ามลง 15% เกโลเกโลเนี่ยจะมี skill ธรรมดาที่ combo กับยุงแดงร่าง 2 นะครับ skill ธรรมดาของเกโลเนี่ยจะไม่โจมตีเองนะครับแต่จะเรียกเพื่อนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดออกไปโจมตีแทนซึ่งตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในทีมนี้เนี่ยก็คือยุงแดงร่าง 2 นะครับพอยุงแดงร่าง 2 ได้ออกไปโจมตีเนี่ยมันก็จะได้เก็บ stack นั่นเองส่วน skill ของตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ buff กระหน่ำทั้งทีมนะครับและหากเพื่อนในทีมเนี่ยมี HP ต่ำกว่า 50% นะครับมันจะทำการฟื้นฟู HP ให้กับเพื่อนคนนั้นนะครับ 40% skill นี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับถ้าใครใกล้ตายเนี่ยก็สามารถได้ฟื้นฟูเรื่อยๆนะและยิ่งถ้าเอาไป combo กับทัตสึมากิร่าง2เนี่ยโอ้โหเกรียนแตกเลยนะครับและยังสามารถเอาไปเล่นคู่กับเจนอสได้อีกด้วยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เจนอสใช้ ulti เนี่ยเจนอสจะเสียพลังชีวิตไป 30% นะครับก็มีโอกาสสูงนะครับที่เจนอสเนี่ยจะเหลือเลือดน้อยกว่า 50% พอได้ตรงนี้มาช่วยซับเนี่ยมันก็จะทำให้เจนอสเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับส่วนหน้ากากหวานนะครับมันจะมี passive สร้างโล่ให้กับเพื่อนรอบๆนะครับซึ่งการสร้างโล่เนี่ยมันก็จะเอาไว้ใช้ combo ซุยริวนั่นเองและอันนี้ก็คือรูปแบบทีมของอันดับที่2นะครับมาต่อที่อันดับที่3นะครับรูปแบบทีมของอันดับที่3เนี่ยก็คล้ายๆกับอันดับแรกกับอันดับที่2นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีทัตสึมากิร่าง2นะครับปู่บอมยุงแดงร่าง2แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนส่วนตัวที่เพิ่มเข้ามาคือนักมายากลนะครับอยู่คลาส SR นะทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เข้ามาในเซิร์ฟเอเชียเราแล้วนะครับส่วนในเซิร์ฟจีนตัวนี้เนี่ยถือเป็นตัวที่คนนิยมเล่นกันเยอะมากนะครับก็น่าจะเอาไว้มาลดพวก damage bonus ลงนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยเขาก็ปั้นกันแค่กรอบเขียวนะครับแต่ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันคนที่ปั้นกรอบทองนะครับเกือบกรอบแดงแล้วด้วยแต่สังเกตได้ว่าเขาจะไม่อัพดาวม่วงนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเขาเอามายืนแค่ใช้ passive เฉยๆนะครับเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ทีมที่4นะครับทีมนี้เนี่ยก็เป็นอันดับ1นะครับในโหมดทัวร์นาเมนต์คลิปที่แล้วนั่นเองโดยรูปแบบทีมที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นรูปแบบพิมพ์นิยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทัช2ยุงแดงร่าง2นะครับโซนิกร่าง2ปู่บอมแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนสรุปไป5ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เขานิยมเล่นกันเยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสุ่มตัวดาวเนี่ยก็อย่าพลาดไอ้5ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราเก็บตัวไม่ทันเนี่ยก็ให้ตัดโซนิกออกนะเพราะว่ามันสามารถใช้ยุงแดงแทนได้นะครับส่วนทีมนี้เนี่ยจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากทีมที่แล้วมาก็คือสุนัขเฝ้าบ้านนั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่จำเป็นต้องมีมากๆนะครับเพราะ skill ของตัวนี้เนี่ยมันมีประโยชน์เยอะมากนะครับโดยทุกครั้งที่เขาใช้ ulti เนี่ยจะบล็อกพลังงานทีมฝั่งตรงข้าม2จุดนะครับและยังมี passive เพิ่มพลังงานให้กับทีมตัวเองอีก2จุดอีกด้วยนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี skill เพิ่มหลอดเลือดนะครับ skill ฟื้นฟู skill คืนชีพอีก2รอบก็ถือว่าเป็นตัวที่มี skill เยอะมากนะครับเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่อันดับ5เลยนะครับโดยอันดับ5เนี่ยก็จะมี5ตัวพิมพ์นิยมเหมือนกับอันดับ4เลยนะครับแต่ตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างวัคซีนแมนร่าง2นั่นเองโดยตัวนี้เนี่ยก็จะมี skill เหมือนกับทัตสึมากิร่าง2เลยนะครับก็คือทำให้ศัตรูทั้งทีมเนี่ยติดสถานะสนามพลังครับแล้วก็ยังมี skill ระเบิด damage ต่อเนื่องนะครับอันนี้จะเหมือนกับวัคซีนร่างแรกรวมร่างกับบอลทองนะครับก็คือเมื่อไหร่ที่สถานะสนามพลังทำงานเนี่ยมันจะระเบิดใส่ศัตรูทั้งทีมนะครับแล้วพอระเบิดเสร็จเนี่ยสนามพลังทั้งทีมจะหายไป ซึ่งสถานะสนามพลังของวัคซีนเนี่ยมันจะระเบิดได้ 3 รอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาตัวที่มีสถานะสนามพลังเนี่ยมาหลาย ๆ ตัวนะครับ โดยในทีมนี้เนี่ยตัวที่มีสถานะสนามพลังก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือวัคซีนแมนร่าง 2 ทัตสึมากิร่าง 2 แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนนะครับ 3 ตัวนี้เนี่ยมันก็ combo กันหมดเลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือทีมที่ 6 นะครับ รูปแบบทีมเนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ทีมที่ 6 เนี่ยมีดรจีนัทเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอามาฮิวเฉยๆ เพราะว่าดรจีนัทเนี่ยมันฮิวแรงนะครับ ส่วนทีมที่ 7 เนี่ยก็จะมีฟีนิกซ์นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกหน้าซ้ำๆนะ ส่วนทีมที่ 8 เนี่ยก็พวกหน้าซ้ำทุกตัวเลยนะครับ สรุปพวกตัวหลักๆเนี่ยเขาก็จะใช้วนกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกตัวละคร SSR ตัวแดงเนี่ยก็ตก meta กันหมดเลยนะครับ ไม่มีใครใช้แล้ว ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ